เมื่อตัวเกมถูกประกาศครั้งแรกเมื่อปี 2016 ความคาดหวังของแฟนๆ Granblue ต่อโปรเจกต์นี้ก็สูงลิ่ว เพราะช่วงนั้นแฟรนไชส์นี้ถือว่าเป็นเกมมือถือที่ประสบความสำเร็จมากๆ และยังมีการนำเอาไปทำสื่ออื่นๆ เช่นอนิเมะอีก และหลังจากผ่านมามากกว่า 8 ปี ก้าวแรกสู่เกม Triple A บนเครื่องคอนโซลและ PC ก็มาถึง ก็มาดูกันว่าจะทำออกมาได้ตรงกับใจแฟนๆ ที่รอคอยอยู่หรือเปล่า รวมไปถึงจะสามารถสร้างฐานแฟนๆ JRPG ใหม่ๆ ให้ก้าวเข้ามาสู่โลกของ Granblue ได้ขนาดไหนใน
It's time to end this!
Granblue Fantasy Relink Review ตัวเกมจะให้เราเลือกเล่นเป็นแกรนหรือจีต้าตัวเอกชายหรือหญิงในเกมนี้ที่หลักๆก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเรื่องราวมากนัก ส่วนเนื้อเรื่องนั้นจะหยิบเอาการผจญภัยจากต้นฉบับในช่วงเวลาที่เราแทบจะได้ลูกเรือครบหมดแล้ว นั่นหมายความว่าแฟนๆของ IP นี้จะเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วว่าทุกคนเป็นใครและกำลังทำอะไรอยู่ แต่สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ก็อาจจะงงๆกับที่มาที่ไปความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครอยู่บ้าง แม้ว่าผู้เล่นจะสามารถเข้าไปหาอ่านใน Lyria's Journal ได้ก็ตาม แต่หากแทรกมากับการเล่าเรื่องหรือใส่โหมด Stories มาให้ดูก่อนสักหน่อยก็น่าจะอินกว่านี้ ส่วนเรื่องราวหลักในภาคนี้จะใช้เวลาเพียงแค่ 10-12 ชั่วโมง ก็ยิ่งทำให้ยังไม่ค่อยจะได้เห็นการเติบโตของตัวละครเท่าไหร่ ซึ่งการเล่าเรื่องหลักๆของ Relink ก็คือการถ่ายทอดถึงสายใยความสัมพันธ์ของจีต้าหรือตัวเอกกับไรเลีย และตัวร้ายหลักไปจนถึงตัวละครบางคนในกลุ่มของเรา ส่วนที่เหลือก็แทบจะไม่ค่อยได้เห็นการพัฒนาเท่าไหร่
I'm Lyria. Nice to meet you.
And finally, this is our captain.
แต่นี่ก็น่าจะเป็นข้อสังเกตที่สุดของเกมแล้ว เพราะจุดอื่นๆถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมกว่าที่คาดหวัง ไม่ว่าจะเป็นจังหวะเหตุการณ์สุด epic ที่อัดแน่นเข้ามามากมาย การต่อสู้กับบรรดาบอสที่น่าจดจำที่แทบจะเป็นส่วนที่ช่วยขับเคลื่อนให้เราไปต่อ โดยเฉพาะใครที่โฟกัสเฉพาะ main quest แล้ว จังหวะการเล่นถือว่ากระชับ รวดเร็วและติดหนึบทีเดียวไปจนถึงภารกิจที่เราจะได้เจอก็ถือว่ามีความหลากหลายพอตัวทำให้ไม่รู้สึกเบื่อเลย แม้ว่าโลกของ Granblue Fantasy Relink จะไม่ได้ถึงกับเป็น Open World หรือเปิดกว้างไร้รอยต่อเหมือนหลายๆเกมแนวนี้ แต่ทีมงานก็ถือว่าออกแบบมาได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเมืองใหญ่ๆ หลายๆแห่งที่จะให้เราได้ไปเยือนและสำรวจ และเกาะต่างๆ ที่จะมีธีมเฉพาะ นอกเหนือจากนั้นตัวเกมยังจูงใจให้ผู้เล่นสำรวจจุดน่าสนใจต่างๆ แต่บาง location ก็อาจจะออกแบบมาได้ซับซ้อนให้งงๆไปหน่อย โดยเฉพาะ post-game ที่เราจะต้องทำ quest ในการขนส่งและรับคำสั่งจาก NPC ยังดีว่าสภาพแวดล้อมต่างๆ ออกแบบมาได้อย่างละเอียดละออไปจนถึงการสำรวจที่จะให้รางวัลจากหีบสมบัติและวัตถุดิบต่างๆ ได้อย่างลงตัว การเล่นในแคมเปญจะค่อนข้างแตกต่างเมื่อเปรียบเทียบกับ side quest และส่วนของการเล่นออนไลน์ โดยส่วนของแคมเปญนั้น ด่านจะค่อนข้างเป็นเส้นตรงที่จะให้เราเดินผ่านฉาก ต่อสู้กับศัตรูหรือทำสิ่งต่างๆ และปิดท้ายด้วย boss fight ส่วนของ side quest นั้น ส่วนใหญ่จะเป็นการรับ quest จาก quest counter และมีระดับความยาก ที่มักจะมาเป็นแบบ Arena Base ที่จะมีเป้าหมายในการต่อสู้กับ wave ของศัตรูบอสเก็บวัตถุดิบ หรือป้องกันฐานที่มั่นเป็นต้น ที่ก็ถือว่าทำออกมาได้สนุกแบบกำลังพอดี ไม่ได้มากหรือว่าน้อยเกินไป แต่หากยังไม่พอตัวเกมยังมี chapter หรือว่าบทเฉพาะสำหรับตัวละครบางตัวที่จะเรียกว่า Phase Episode ซึ่งจะให้เราดำดิ่งไปกับตัวละครแต่ละตัว กับเรื่องราวเสริมที่จะค่อยๆ ถูกปลดล็อกเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆ ที่นอกจากจะได้เรียนรู้เรื่องราวเพิ่มขึ้นแล้ว ยังจะได้รับค่า stat และการต่อสู้ที่ท้าทายด้วย นอกเหนือจากสมาชิกหลักแล้ว เรายังสามารถ unlock ตัวละครเสริมเมื่อเราเล่นมาถึงจุดที่ตัวเกมกำหนด ที่สามารถเลือกและใช้ตัวละครนั้นๆ ในภารกิจเนื้อเรื่องก็ยังได้ แม้จะไม่ได้มีส่วนกับฉากการเล่าเรื่องเท่าไหร่ แต่ก็ทำให้เราสามารถเลือกเล่น Phase Episode ที่พูดถึงไปก่อนหน้าได้ หากอยากจะเข้าถึงตัวละครนั้นๆ เพิ่มเติม
It's working!
Captain!
My turn now! Tempest Blade!
จุดที่ถือว่าทำได้ดีก็คือการต่อสู้ของ Relink ด้วยเครดิตของ Platinum Games ก็ทำให้การต่อสู้รวดเร็ว สะใจและยิ่งใหญ่อลังการ ที่นอกเหนือจากการโจมตีปกติ กระโดด การ์ดและหลบหลีกแล้ว ทุกตัวละครจะมีสล็อตของ skill 4 สล็อตที่สามารถเลือกสวมใส่ได้ และเมื่อใช้แล้วจะมีจังหวะ cooldown
Sounds a bit noisy on your end.
นอกจากนั้นยังมี Link Ability ที่จะใช้ท่า Combination ที่สร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้น ที่การควบคุมตัวละครนั้นก็เข้ามือสุดๆ การโจมตีที่เต็มไปด้วย Impact และเอฟเฟกที่อลังการ แอบเสียดายอย่างเดียว ว่าเราไม่สามารถสลับตัวละครเล่นขณะต่อสู้ได้ ต้องเข้าไปเลือก Active Player ในเมนูอย่างเดียว ที่จะทำได้ขณะฉากสำรวจเท่านั้น
Bring it! Absolute zero!
Looks like it's losing speed.
ที่ตัวละครทุกตัวจะมีสไตล์การต่อสู้ที่แตกต่างกัน ที่ช่วยสร้างโอกาสความเป็นไปได้ในการวางกลยุทธ์ให้กับ combat ของปาร์ตี้ได้มากมาย ที่ทุกครั้งเมื่อเราได้ตัวละครใหม่ๆมา ก็แทบจะต้องทดลองฝึก combo และทักษะพิเศษต่างๆ ว่าเหมาะแก่การใช้งานยังไง เช่นศัตรูบางชนิดจะเหมาะกับการโจมตีของตัวละครบางตัว โดยเฉพาะศัตรูบางตัวใน post-game นั้นก็ถือว่าหินมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราต้องคอยกะจังหวะโจมตีให้ดี หรือการหลบหลีกการโจมตี นอกจากนั้นบอสหลาย ๆ ตัวยังมีหลาย phase ที่จะเปลี่ยนทั้ง pattern การโจมตีและท่าพิเศษ ที่หากเราไม่ตั้งสติให้ดีก็บอกเลยว่ารอดยาก ที่ทำให้flow ของตัวเกมในส่วนของเนื้อเรื่องนั้นจะเน้นไปที่การต่อสู้และเก็บวัตถุดิบ ส่วน End Game จะเปลี่ยนเป็นการรับ quest อัพตัวละคร และ craft อุปกรณ์ใหม่ๆ และนอกจากจะอัพส่วนของอาวุธอุปกรณ์แล้ว ตัวละครแต่ละตัวยังมี skill tree ที่จะมี option ในการเพิ่มพลังการโจมตีและป้องกัน ที่จะใช้คะแนนร่วมกันทั้งปาร์ตี้ในการอัพ หรือการสวมใส่sigil ที่เปรียบเสมือนอีกหนึ่ง layer ของการ customize ตัวละคร
O Shaman of Salvation, long have we waited for this day.
Presentation คืออีกส่วนที่โดดเด่นมาก ๆ ของ Relink แม้ว่าวัตถุดิบหลัก ๆ จะได้มาจาก IP Granblue Fantasy อยู่แล้ว ทั้งโลก Character Design และบทเพลง แต่ใน Relink ก็ถูกนำมาอัปเกรดโมเดล 3D ได้แบบสวยงามละเอียดละออสุด ๆ เหมือนงานอนิเมะ 3D ผสมสีน้ำที่งดงาม detail ของชุด เครื่องประดับ หรือแม้แต่ฉากสภาพแวดล้อมก็มีdynamic แสงเงาเมื่อตัดกับสีสันแสนฉูดฉาดในเกม ก็ให้contrast ที่สุดยอด หรือฉากหลังไกลๆ ก็งดงามดุจดังภาพวาด
Ah, good technique. Only a pro would turn starboard and stabilize the ship.
และที่สุดยอดมากๆ ก็คืองานด้านเสียง โดยเฉพาะ Soundtrack ที่ช่วยเพิ่มความ epic ยิ่งใหญ่ให้กับการผจญภัย ด้วยดนตรีแบบออเคสตราไม่ว่าจะเป็นฉากเมนูสำรวจที่ไพเราะ หรือขณะต่อสู้ก็เร้าจนหัวใจแทบหลุด ผสมกับ Sound Effect แบบแฟนตาซี ก็ยิ่งทำให้ตื่นเต้นทุก fight นอกจากนั้นเสียงพากย์ทั้งอังกฤษและญี่ปุ่นที่ใส่มาให้นั้น ก็ยอดเยี่ยมได้อารมณ์ทุกๆ บทสนทนา ส่วนของ performance บน PS5 จะมีให้เลือก 2 โหมด ที่ทำได้ดีทั้งคู่ก็คือ Quality ที่จะ target อยู่ที่ 30 frame per sec แต่เน้นไปที่รายละเอียดที่คมชัด และ Performance Mode ที่แม้จะลดทอนความคมชัดลง แต่ก็แลกมากับ 60 FPS แบบนิ่ง ๆ แม้จะมีเอฟเฟกต์ในฉากเยอะแค่ไหนก็ตาม
What did you do to Lyria?
You are unworthy.
Granblue Fantasy Relink น่าจะเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่และดีที่สุดของทีมงาน Cygames ที่ถือว่าสามารถนำเอา IP มือถือก้าวเข้ามาสู่เกมใหญ่บนคอนโซลได้อย่างน่าสนใจ แม้จะมีแอบเสียดายเรื่องการปูเรื่องสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่น้อยไปหน่อย และการพัฒนาของตัวละครที่อ่อนไปสักนิด แต่ก็แทนที่ด้วย pacing ของเกมที่ติดหนึบเพลิดเพลิน การต่อสู้ที่สนุกเร้าใจอลังการสุดๆ ยังดีว่าตัวเกมใส่ฟีเจอร์การออนไลน์และ End Game ที่เยอะพอสมควร เข้ามาทดแทนเรื่องราวหลักที่สั้นไปหน่อย ผ่านงานภาพและเสียงที่สวยสดงดงามสุดๆ เอาเป็นว่าสาวก Granblue จะฟินสุดๆ แน่นอน แต่หากใครที่ชอบเกมแนว JRPG แต่ยังไม่เคยก้าวเข้าสู่โลกใบนี้ Granblue Fantasy Relink ก็น่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งเกมในดวงใจคุณได้ไม่ยาก และหวังว่าจะได้เห็นการเติบโตจากภาคใหม่ๆ ของแฟรนไชส์นี้ต่อไปเรื่อยๆ
That is the light of the apocalypse, the fire of doomsday.
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก ส่วนใครที่อยากจะรับชมตัวเกมประมาณ 1 ชั่วโมงแรกก็สามารถชมคลิป First Impression จากช่องได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Granblue Fantasy Relink พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกมหรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
Lyria, ready?
It's time to end this!